เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2024 หัวข้อ สัญญาณแห่งจุดจบ การไม่เชื่อฟัง ข้อพระคำหลัก 1 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อที่ 23 23 เพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพ เพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์ อ่านพระคัมภีร์ 1 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อที่ 22 ถึง 23 22 และซามูเอลทูลว่า พระยาเวห์พอพระทัยในเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชามาก เท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือ ดูเถิด ที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา และซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้ 23 เพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพ เพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์ เนื้อหา ตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์หลายเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งบ่งบอกว่าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ข้าพเจ้าจะพิจารณาสัญญาณแห่งวาระสุดท้ายตามที่กล่าวไว้ใน 2 ทิโมธี บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 5 1 แต่จงเข้าใจข้อนี้คือ วาระสุดท้ายนั้นจะเป็นเวลาที่น่ากลัว 2 เพราะผู้คนจะเห็นแก่ตัว รักเงินทอง โอ้อวด หยิ่งยโส ชอบดูหมิ่น ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ อกตัญญู ชั่วร้าย 3. ไร้มนุษยธรรม ไม่ให้อภัยกัน ใส่ร้ายกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ดุร้าย เกลียดชังความดี 4. ทรยศ มุทะลุ โอหัง รักความสนุกมากกว่ารักพระเจ้า 5. ยึดถือทางพระเจ้าแต่เพียงเปลือกนอก แต่ปฏิเสธฤทธิเดชของทางนั้น จงอย่าเกี่ยวข้องกับคนพวกนั้น ในการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ 1 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อที่ 22 ถึง 23 ค่อนข้างได้รับความนิยม แต่อย่างไรก็ตาม คริสเตียนจำนวนมากก็ไม่ใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆ หากพระเจ้าเปรียบเทียบความบาปของการไม่เชื่อฟังกับการกบฏและการใช้เวทมนต์ ผมเชื่อว่าเราต้องให้ความสนใจอย่างจริงจังกับบาปนั้น เพื่อไม่ให้ติดกับดักของมัน อนุชนคนรุ่นใหม่จำนวนมากพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อฟังคำสั่งจากพระเจ้าหรือพ่อแม่ของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะเรียบง่ายแค่ไหนก็ตาม หัวใจของพวกเขาถูกกักขังโดยมารซาตานซึ่งทำให้พวกเขาเชื่อว่าเนื่องจากพระเจ้าได้ประทานเจตจำนงเสรีแก่มนุษย์ในการเลือก พวกเขาจึงไม่ควรถูกจำกัดด้วยคำแนะนำ ลูกที่รัก คำแนะนำที่พ่อแม่ของท่านหรือพระเจ้า ผ่านพระคัมภีร์ มีมอบให้นั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่านเอง หากท่านเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังพวกเขา ท่านจะได้รับผลตอบแทน จุดอธิษฐาน พระบิดา โปรดช่วยให้ข้าพระองค์เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์เสมอ ในนามของพระเยซู อาเมน